หลักการทำบุญในพระพุทธศาสนา คำว่าบุญ ปัจจุบันเรามักใช้ควบคู่กับคำว่าทาน เช่น ทำบุญทำทาน คำว่าทำบุญ ในที่นี้คนทั่วไปมักหมายถึง การทำทานนั่นเอง คือการให้สิ่งของแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วยความเต็มใจ แต่คำว่าบุญในพระพุทธศาสนา มีความหมายมากกว่าการให้ บุญหมายถึงความดีฉะนั้น การทำความดีก็คือการทำบุญ การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา การทำบุญนั้นสามารถทำได้10ทาง เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ10 ได้แก่ 1. ทานมัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน 2. ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3. ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา 4. อปวายนมัย บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนแก่ผู้ใหญ่ คือไม่ทำตัวเป็นคนพาล การทำตัวหยิ่งยโส แต่เป็นคนสุภาพอ่อนโยน 5. เวยยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจกรรมที่ชอบ เช่น รับใช้บิดา มารดา ผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ รวมตลอดถึงคนที่เราไม่รู้จัก แต่ต้องการความช่วยเหลือจากเราในบางโอกาส โดยที่กิจการต่างๆที่เราช่วยนี้ด้วยความชอบธรรมด้วยกฎหมาย ชอบด้วยประเพณี และชอบด้วยธรรม 6. ปัตติทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ เฉลี่ยส่วนความดีให้กับผู้อื่น 7. ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ ยินดีในความดีของผู้อื่น 8. ธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม คือเราฟังความรู้ที่เป็นประโยชน์ เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ และตั้งอยู่ในความเห็นที่ดีงาม 9. ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือการถ่ายทอดความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น 10. ทิฏฐุชุกรรม บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรง คือการใช้ปัญญาไต่ตรองอยู่เสมอ ว่าอะไรผิดและอะไรที่ถูก ทานมัย การให้ทานมีวัตถุประสงค์ เพื่อกำจัดความตระหนี่ ความโลภในจิตใจมนุษย์ และการให้ทานยังมีจุดประสงค์อย่างอื่น ได้แก่ เพื่อบูชาคุณ เพื่อการสงเคราะห์ เพื่ออนุเคราะห์ และเพื่อทำคุณ การทำทานมี4ประเภท คือ 1. อามิสทาน ได้แก่ การให้วัตถุสิ่งของต่างๆ 2. วิทยาทาน ได้แก่ การให้ความรู้ทางโลกแก่บุคคลอื่น 3. ธรรมทาน ได้แก่ การให้ความรู้ทางธรรม 4. อภัยทาน ได้แก่ การให้อภัยซึ่งกันและกัน การให้ทานที่กล่าวมานั้น การให้ธรรมทาน เป็นการชนะการให้ทั้งปวง ทั้งนี้เนื่องจากการให้ทานอย่างอื่นมีประโยชน์เฉพาะหน้าหรือในชาตินี้เท่านั้น แต่ธรรมทานมีประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้า สำหรับการทำบุญตักบาตรนั้น จะต้องมีองค์คุณ3ประการ จะทำให้บุญนั้นได้บุญมาก คือ 1. วัตถุบริสุทธิ์ 2. เจตนาบริสุทธิ์ คือก่อนให้ทานมีจิตเลื่อมใสศรัทธา เต็มใจขณะให้ทาน ให้ด้วยจิตใจที่เบิกบาน หลังให้แล้วมีจิตใจแช่มชื่น ไม่นึกเสียดาย 3. บุคคลบริสุทธิ์ คือผู้รับทานเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ มีความสงบระงับ มีกายวาจาที่เรียบร้อย ตั้งใจประพฤติธรรม ศีลมัย หลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว พระองค์ทรงพิจารณาสัตว์โลกว่า ทำไมจึงมีวิบากกรรมต่างๆกัน ทำไมจึงไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือเดรัจฉาน และทำไมจึงเกิดเป็นมนุษย์ และมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนพิการ บางคนสติปัญญาดี บางคนทรัพย์น้อย บางคนสร้างฐานะไม่ได้สักทีเป็นต้น เหตุที่มนุษย์เป็นคนสมบูรณ์คือศีลห้า พระองค์ทรงบัญญัติศีลห้าเพื่อให้มนุษย์รักษา และถือเป็นหลักปฏิบัติ เป็นการป้องกันตนเอง ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว เช่น อบายภูมิเป็นต้น การรักษาศีลเป็นการขจัดกิเลสขั้นละเอียดกว่าการให้ทาน คือขจัดความโลภ โกรธ หลง ให้เบาบางจากจิตใจ ทำให้มนุษย์มีความสุขกายสุขใจมากขึ้น ภาวนามัย การเจริญภาวนา หมายถึง การฝึกอบรมจิตให้เจริญขึ้น ซึ่งมีอยู่สองวิธีคือ 1. สมถภาวนา คือการฝึกจิตเพื่อมุ่งความสงบของจิต การฝึกจิตให้มีความสงบอารมณ์เดียว ดิ่งอย่างแน่วแน่ มีความตั้งมั่น หรือที่เรียกว่าสมาธิ ซึ่งมี 40 วิธี จะใช้วิธีใดนั้นขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละบุคคล แต่วิธีที่นิยมกันคือ การเจริญภาวนาปาณสติ 2. วิปัสสนาภาวนา คือการฝึกจิตที่สงบแล้วให้พิจารณาด้วยปัญญา รู้เป็นไปตามสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ตามธรรมชาติของสิ่งนั้นๆ การสะสมบุญย่อมนำแต่ความสุข ความสบายใจมาให้ การสะสมบาปย่อมนำแต่ความทุกข์หรือความเดือดร้อนใจมาให้ สวัสดีครับ